สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking4524 ครัวแม่บ้านต่างแดนแต่หัวใจไม่เคยขาดอาหารไทยค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศสดอบชีสนะคะ สไตล์ฟิวชั่นผสมผสานแบบไทยและแบบฝรั่งนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็น่ากินมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันดูนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ เราจะใช้เส้นสปาเกตตี้แบบนี้ค่ะ กะว่าใช้ได้ประมาณ 1 จานใหญ่นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีมอสซาเรลล่าชีสค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้อไหนแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ ใช้ในการผัดและการผสมกับเส้นค่ะ หอมใหญ่นะคะ หั่นเต๋าแบบนี้ค่ะ มะเขือเทศสดค่ะ หมูสับค่ะ ใบโหระพาค่ะ ฮอทดอกค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ พริกไทยป่นค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เริ่มจากเราจะต้มน้ำก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นเราจะนำเส้นลงไปต้มค่ะ แนะนำเหมือนเดิมนะคะ ให้ต้มในกระทะค่ะ เพื่อความสะดวกนะคะ ความร้อนจะได้ทั่วถึงทุกเส้นนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการต้มเส้นนะคะ ประมาณ 10 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะตักพักขึ้นนะคะ และนำไปแช่ในน้ำเย็นค่ะใส่เส้นพักในน้ำเย็นนะคะ จนคลายความร้อนนะคะ เราก็จะตักขึ้นค่ะ วิธีนี้จะทำให้เส้นของเราเนี่ยนุ่มสวยนะคะ และไม่เละค่ะ จากนั้นนะคะ ตักขึ้นแล้วเราจะนำไปคลุกในน้ำมันนิดหน่อยค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกให้เข้ากันดีแล้วจะนำไปทำในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นำมะเขือเทศมาปั่นค่ะ มะเขือเทศของเราเนี่ยจะทำการปอกเปลือกมาแล้วนะคะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปผัดกันค่ะ เทน้ำมันใส่กระทะนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราจะนำหอมใหญ่นะคะ ลงไปผัดจนหอมใหญ่ของเราเนี่ยมีความใสค่ะ พอหอมใหญ่ของเราใสดีแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูสับนะคะ ประมาณ 100 กรัมค่ะ ลงไปผัดด้วยกันค่ะ ผัดจนหมูสับของเรานะคะ สุกประมาณ 80-90% เราก็จะนำฮอทดอกลงไปผัดค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำมะเขือเทศปั่นนะคะ ลงไปผัดด้วยกันค่ะ ผัดจนสีมะเขือเทศของเรามีความเข้มขึ้นนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ตอนนี้สีของมะเขือเทศของเราเข้มขึ้นมากแล้วนะคะ เราก็จะทำการปรุงค่ะ นำซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่พริกไทยป่นประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนชาด้วยค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ เราจะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ตามลงไปประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ และผัดให้เข้ากันดีนะคะ ใส่น้ำเพิ่มลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 3 ช้อนค่ะ ชิมรสให้ถูกใจนะคะ ความเข้ม ความหวาน เปรี้ยว เค็มนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเส้นลงไปผัดด้วยกันเลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่ใบโหระพาค่ะ ตามลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วผัดส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราจะนำไปทำในขั้นตอนอบกันค่ะ ขอแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ นำจานกระเบื้องมาเป็นภาชนะในการใส่ค่ะ เพื่อจะสะดวกในการอบนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ใส่ลงไปด้านบนเลยค่ะ ใส่ตามความชอบนะคะ มากน้อยแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำไปอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ เราจะใช้ไฟประมาณ 200 องศานะคะ อบไม่เกิน 10 นาทีค่ะ อบจนหน้าของเรามีความเกรียมนิดหน่อยนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศสดนะคะ อบชีส น่ากินมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ ขอแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปลองทำตามกันดูนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะ มีความมันเข้มข้นของชีสนะคะ และรสชาติลงตัวมากๆค่ะสูตรนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เมนูต่อไปของช่องเราค่ะ วันนี้ช่อง Mamacooking4524 ครัวแม่บ้านต่างแดนต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้า เมนูหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ